สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นชุด ทำ รักษาอาการปวดฟันนะคะ ใครปวดฟันนะคะ ต้องลองชุดนี้เลย ลองเลยนะคะ เพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยลองมาแล้วดี โอเค ใช้ได้ แล้วก็เราก็แนะนำให้แม่แม่เรานะคะ ฟันมันก็เจ็บปวดนะคะ แล้วก็ เราก็ลองให้คุณแม่ก็เลยหาย โอเค วันนี้ลองกันเลยนะ อ่าเราก็เติมเอาไป เด็ดยอดของ อ่าใบชะพลูนะคะ แล้วก็ใบของมัน เวลาน้ำเดือดเราก็ใช้ลงไปประมาณหกถึงเจ็ดใบ แล้วก็ใช้เกลือลงไปอีก แล้วรอให้มันเดือดจนเปื่อยเลยนะคะ หลังจากนั้นรอให้มันอุ่นๆ แล้วก็เทลงในแก้ว แล้วก็ เอาไปป้วนปากนะคะ เอาไปป้วนปาก ตอนเช้าตอนเย็นทุกตอนที่เรารู้สึกปวดฟันนะคะ ให้ป้วนปากเยอะๆก็ได้ สำหรับเราเนี่ย เมื่อไรเรารู้สึกเจ็บนะคะ เราก็ป้วนปาก แล้วมันก็ดีขึ้นนะคะ หายนะคะ ลองดูเลย เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรบ้านๆ เป็นสูตรโบราณนะคะ ที่คุณลุงคุณย่าสอนมาให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ